พระอาจารย์สุวิทย์ พระรูปงาม ผู้มีจิตใจเมตตาสูงส่ง เดินทางธุดงค์มาถึงภูเขาควาย ภูเขาลูกใหญ่ที่มีชื่อเสียงในเรื่องความลี้ลับและเรื่องเล่าขานมากมาย เมื่อแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้า อากาศเริ่มเย็นยะเยือก พระอาจารย์สุวิทย์ก็เริ่มจุดธูปเทียนบูชาพระ แล้วเข้าสู่ภวังค์แห่งการเจริญภาวนา ทันใดนั้นเองก็ได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนเสียงคนร้องไห้คร่ำครวญลอยมาตามลม พระอาจารย์จึงลืมตาขึ้นมองไปรอบๆ ก็ไม่เห็นใคร ท่านจึงตั้งจิตอธิษฐานขอให้สิ่งเลวร้ายทั้งหลายจงคลายไป แต่เสียงร้องไห้นั้นกลับดังขึ้นเรื่อยๆ จนน่ากลัว ท่านตัดสินใจเดินตามเสียงไปเรื่อยๆ จนถึงถ้ำลึกแห่งหนึ่ง ภายในถ้ำมืดมิดน่ากลัว มีเพียงแสงจันทร์ส่องลอดผ่านช่องเล็กๆ ทำให้เห็นร่างของหญิงสาวคนหนึ่ง นั่งร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ พระอาจารย์สุวิทย์เข้าไปปลอบโยนหญิงสาว แต่เมื่อหญิงสาวหันหน้ามา พระอาจารย์ถึงกับผงาด เพราะใบหน้าของนางซีดเซียวผอมโซ และมีรอยแผลเป็นยาวเหยียดตั้งแต่หน้าผากจนตกคาง หญิงสาวเล่าว่า นางเป็นวิญญาณที่ถูกผูกติดอยู่กับถ้ำแห่งนี้ เพราะความแค้นใจที่ถูกคนรักทรยศหักหลัง พระอาจารย์สุวิทย์สงสารหญิงสาวจึงตั้งจิตอธิษฐานแผ่เมตตาให้ และบอกให้นางวางใจว่าท่านจะช่วยให้นางหลุดพ้นจากความทุกข์ หลังจากนั้นพระอาจารย์สุวิทย์ก็ได้ทำพิธีกรรมทางศาสนา เพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณของหญิงสาวให้เป็นอิสระ หลังจากนั้น ขณะที่พระอาจารย์สุวิทย์กำลังจะออกจากถ้ำลึกนั่นเอง บรรยากาศรอบตัวก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ความมืดมิดทึบหนาคืบคลานเข้ามาแทนที่ แสงจันทร์เบาบาง อากาศเย็นยะเยือกจนแทบจะจับตัวเป็นน้ำแข็ง เสียงลมหวีดหวิวร้องเพลงครวญครางราวกับจะจะกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่าง ทันใดนั่นเอง ก็ปรากฏร่างมหึมาของอสุรกายตนหนึ่งขึ้นมาตรงหน้าพระอาจารย์สุวิทย์ มันมีดวงตาสีแดงก่ำจ้องมองพระอาจารย์ด้วยความอาฆาตแค้น เขี้ยวแหลมคมยืดออกมาจากริมฝีปาก กรงเล็บยาวเหยียดกวดไปมาบนผนังถ้ำจนเกิดประกายไฟ มนุษย์ผู้อ่อนแอกล้าเข้ามาในอาณาจักรเขตของข้าได้อย่างไร เสียงทุ้มต่ำกึกก้องกังวานไปทั่วถ้ำ พระอาจารย์สุวิทย์ยังคงตั้งสติได้ ท่านรู้ดีว่าอสุรกายตนนี้ต้องการทำร้ายท่าน แต่ท่านก็ไม่หวั่นเกรง ท่านยกมือขึ้น ท่องคาถาป้องกันตัว และเตรียมพร้อมรับมือกับอสุรกาย อสุรกายพุ่งเข้าไปใส่พระอาจารย์สุวิทย์ด้วยความรวดเร็ว แต่พระอาจารย์ก็สามารถหลบหลีกได้อย่างว่องไว ท่านใช้พลังจิตควบคุมวัตถุรอบตัวโจมตีอสุรกาย แต่ดูเหมือนว่าอสุรกายจะไม่รู้สึกเจ็บปวดแต่อย่างไร การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด พระอาจารย์สุวิทย์พยายามจะหาจุดอ่อนของอสุรกาย แต่ก็ยังไม่พบ ในขณะเดียวกัน พระอาจารย์สุวิทย์จึงนึกถึงตะกรุดปราบมาร ซึ่งเป็นตะกรุดครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆที่ท่านให้ไว้เพื่อป้องกันตัว ท่านหยิบตะกรุดออกมาแล้วท่องคาถาปลุกเสกอย่างขลัง ทันใดนั้น แสงเจิดจ้าส่องออกมาจากตะกรุด พุ่งตรงไปยังอสุรกาย อสุรกายร้องเสียงแหลมด้วยความเจ็บปวด มันพยายามจะขัดขืน แต่ก็ไม่สามารถต้านทานพลังของตะกรุดได้ ร่างกายของมันค่อยๆเล็กลงเรื่อยๆ จนกลายเป็นผงธุลีหายไปในอากาศ เมื่ออสุรกายสิ้นฤทธิ์ พระอาจารย์สุวิทย์จึงออกจากถ้ำได้สำเร็จ ท่านกลับไปยังที่พักและเข้าสู่ภวังค์แห่งการเจริญภาวนาอีกต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง และฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ